สวัสดีครับพบกับผม NeMeSisz นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับเอ่อกับดัก กับดักพิสตันอีกอย่างหนึ่งนะฮะ อันนี้จะทำง่ายกว่านะ ใช้งบไม่เปลืองนะ เปลืองก็แค่บล็อกกับน้ำนะฮะ แล้วก็ป้ายกับอีกนิดหน่อยลาวานิดนึงประมาณนี้นะฮะ เอ่อ ผมจะสมมติว่าผม อู้อุ้ยเต็มเลย pumpkin อะไรเนี่ย ช่างมันนะ ผมผมจะสมมติว่าผม เออเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ย เป็นคนเดินมา โอ้โห อะไรก็ไม่รู้นะฮะ ผมก็เดินไปปุ๊บ ปุ๊บ อ้าว ล็อก อ้าว อ้าว ออกไม่ได้ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็อีกที อ้าว ออกไม่ได้นะฮะ มีทางเดียวนะฮะ อ่า มีทางเดียวคือตายนะฮะ เอ่อ ในที่นี้ผมจะ ผมลืมใส่ไอเทมไว้ในนี้นะฮะ ถ้าอ้อ จะใส่ไอเทมเป็นแกล้ง เป็นลูกธนู กดปุ๊บยิงออกมา หรือว่าจะเป็นไอเทมก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเป็นไอเทมพอได้ปุ๊บก็ออกไม่ได้นะ ก็มีวิธีเดียวคือตายนะฮะ มีอยู่วิธีเดียวนะฮะ คือตายนะ วิธีเอ้ย วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะฮะ เดี๋ยวขอหาที่ก่อนแป๊บหนึ่ง วิธีทำนะฮะ หาหินอะไรก็ได้ที่จะเป็นโครงมาก่อนนะฮะ อะไรก็ได้ฮะ อ่า ในที่นี้ก็จะเป็นเหมือนอนุเลยนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะฮะ มาดูกลไกข้างล่างก่อนนะฮะ ขั้นแรกนะฮะ เอ่อ หาที่เหยียบไม้หรือที่เหยียบ หินมาก็ได้นะ ในที่นี้เอาที่ที่เหยียบไม้ดีกว่า อ่า แล้วขุดลงไปแบบนี้นะฮะ เป็นขั้นบันไดนะฮะ อ่า ขุดไปประมาณนี้นะฮะ แค่นี้พอก็ได้นะฮะ จะแค่นี้ก็ได้นะฮะ ไม่ว่ากันนะฮะ แค่ ประมาณนี้นะ ขุดลงเป็นช่องบันไดขั้นบันไดแล้วก็ เป็นประมาณนี้นะ สองคูณสองประมาณนี้พอนะฮะ หลังจากนั้นเอาพิสตันนะฮะ วางแบบนี้นะฮะ เอ้ย ผิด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  พิสตันต้องอยู่ใน ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้ อ่า แล้วต่อไปก็วางวงจร redstone เลยฮะ ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็แค่วางอย่างนี้นะฮะ แค่นี้เองนะฮะ เห็นไหมฮะ เหยียบปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมา ปุ๊บ อ่า เห็นไหมเหยียบปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมานะฮะ อ่า อุ้ย อ่า เราเราก็วางนี้ลงไปแล้วลองทดสอบ อ่า โอเคแล้วนะฮะ ในเนี่ยพอกลไกเสร็จปุ๊บ ให้ทำการอุดเลยนะฮะ เวลาอุด เห็นไหมฮะ ดูนะฮะ ตอนแรกมันจะเชื่อมเห็นไหม ตัว redstone มันจะเชื่อม พอตอนนี้มันไม่เชื่อมเห็นไหมฮะ ตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ปุ๊บออกปุ๊บมันเชื่อมเห็นไหมฮะ พออุดปุ๊บหมามันไม่เชื่อม แต่ เชื่อมไม่เชื่อมมันก็เหมือนกันนะฮะ ดูนะฮะ อันนี้คือเชื่อม อ่ะ อันนี้คือเชื่อม เชื่อมปุ๊บเหยียบอ่าเหมือนกัน อ่าพอไม่เชื่อม ปุ๊บเหยียบปุ๊บมันก็เหมือนกันนะฮะ อ้าว อุดอุดไปเลยนะฮะ อุดทับไปเลยก็ได้นะฮะ อ๋อก่อนอื่นให้ทำที่กั้นตรงนี้ด้วยนะฮะเวลาเหยียบปุ๊บมันจะเด้งนะฮะเด้งปุ๊บอ่ะมันจะติดเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอทำที่กั้นตรงนี้ก่อน อ่ะตรงนี้อุดลงพื้นไปเลยก็ได้นะอุดอุดเนียนเนียบเรียบไปกับพื้นเลยก็ได้นะฮะมันจะไม่ทำลายวงจรข้างล่างนะฮะ อ่าเรียบไปเลยก็แล้วกัน ให้เหลือช่องที่จะเดินเข้าไปด้วยนะฮะ อ่ะผมเอากระจกอันที่สองแล้วกันนะกระจกกระจกกระจก เอ่อให้ความยาวมันประมาณเอ่อเดี๋ยวขอดูก่อนลืมลืม ให้ความยาวจากทางเข้าประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าบล็อกเอ้ยหกบล็อกนะฮะ โอเคฮะ หกบล็อกนี่คือรวมที่กดและยิงด้วยนะฮะหนึ่งเอ้ยหนึ่งสองสาม สี่สี่ห้า หก โอ้ย แล้วก็เราจะวางที่ยิงกันนะฮะ ในที่นี้ผมจะเอาเออเอาอะไรใส่ดีวะเอานี่แล้วกัน กระบองเพชรใส่ลองลองใส่ไปดูนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ button ฮะเป็นปุ่มนะฮะ ปุ่มนี้จะเอาไว้ อุ้ยว้าย กดเอ้ย จะเอาไว้กดเห็นไหมฮะกดปุ๊บมันไอเทมจะเด้งออกมานะฮะอ่ะ ประมาณนี้นะ อ่าพยายามทำให้เนียนที่สุดนะฮะไม่งั้นเขาจะจับได้นะฮะ ก็อันนี้ได้แบบมาจากเซิร์ฟออนไลน์นะฮะ เห็นเขาทำก็อยากทำมั่งนะฮะ ถ้ามันไม่ใช่ trapdoor ผมจะไม่เอามาทำนะฮะ อันนี้ผมชอบ trap trap เอ้ยไม่ใช่ trapdoor เอออะไรนะ piston นะไม่ใช่ trapdoor โอ้ย มันเป็นเกี่ยวกับ piston มันน่าสนใจดีก็เลยเอามาลองทำให้ดูนะฮะ โอเคฮะ ก่อนอื่นนะ วาง แล้วก็พอเสร็จนะฮะ ถ้าเรานำ นำ นำน้ำวางลงไปปุ๊บ มันก็จะเทรั่วมั่วซั่วหมดเลยใช่ไหมฮะ ทีนี้ป้ายฮะ เป็นตัวแอนตี้น้ำนะฮะ ให้วางป้ายแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็อุ้ย แบบนี้นะครับ เว้น โอเค แล้วก็วาง อ่ะดูฮะ โอ้ย ดูกันนะฮะ จุดแรกฮะ ทางเข้าด้านขวานะฮะ อ่า จุดที่สองฮะ นับจากตรงนี้ฮะ ไปหนึ่งช่อง อ่า ก็ประมาณช่องที่สองนะฮะ อ่า ตรงนี้อีกหนึ่งฮะ แล้วก็นับไปหนึ่ง สอง แล้วแปะข้างล่างฮะ แล้วก็แปะข้างบนนะ ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้นะฮะ ขั้นตอนแรกฮะ ให้เราน้ำ ให้เราน้ำฮะ วางตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะ มันจะไม่ทะลักออกมา เพราะโดนป้าย เพราะโดนป้ายแอนตี้ไว้นะฮะ และอีกอันหนึ่งให้วางอย่างนี้ฮะ วางไงวะ วาง วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ อีกอันอย่างนี้เลยนะฮะ โอ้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 ยลืม แป๊บนึง ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ ตรงนี้นะฮะ ให้ขุด ให้ขุดไปเป็นสองอันนะฮะ เอ๊ะ เหมือนจะผิด ขอประทานโทษนะฮะ ไปดูตัว ต้นแบบก่อน โอ้ย ลืมได้ไงเนี่ยตู อ๋อ ผมรู้แล้วผมผิดอะไร ผมวางน้ำผิดนี่เอง ไอเราก็โง่ตั้งนาน โอ้ย เก็บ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  โอ้ แหลกแหลกแหลก โอเค มันจะได้ประมาณนี้ฮะ เออ แล้วตรง ตรงข้าง ข้างหน้าก่อน ก่อนที่จะเป็นไอ้ dispenser นะ ให้เราเอาลาวามาวางนะฮะ คือกับดักนี้ฮะ ถ้าคุณจะรอดฮะ มีสองอย่างที่คุณจะทำ มีสองอย่างที่คุณจะทำให้รอดได้ฮะ จมน้ำตายกับ ลงลาวานะฮะ สองอย่างเองนะฮะ ที่จะรอดนะฮะ โอเค ตอนนี้กับดักเราก็เสร็จแล้วนะฮะ แค่นี้นะ คนอื่นจะไม่เห็นว่ามีลาวาอยู่ข้างใต้เห็นไหม มันจะโดดไม่เห็นนะฮะ ข้างหลังก็ อ่า เดี๋ยวใส่เพิ่มลงไป อ่า มันจะได้มันก็จะได้ออกมาเป็นกับดักนะฮะผมก็เดินไปอุ๊บอ้าว เออออกไม่ได้ อ่าคุณก็เดินไป อ่าโอ้ จบเลยฮะ อ่ามีกดนิดนึง เห็นไหมฮะ นำไปนำไปลองทำดูก็ได้นะ เอา ว้ายน้ำหายน้ำหาย แหลกจริงๆนะเนี่ย ไม่ไหวแล้วขอปรับโอ้โหฟา ฟาตั้งนานนะไทยไทยนี่ซะเลยเอา เลื่อนขึ้นมาเยอะ โอเคฮะจะเห็นว่าตอนนี้หมอกลงเยอะนะ ไม่เป็นไรฮะโอเค ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเอ่อกับดักโอ้ยไปกดมันอีกทำไมเนี่ย ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จกับดักพิสตันของเรานะฮะ ก็ ก็การ รีวิววันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ